มื้อหนึ่ง
ดีบ่ ดีบ่ ยาหมอเคนดีบ่
ดีตั๊วเนาะ กันอีแม่ก็บ่ได้ไปหาหมอย้อนจักเทื่อได้ล่ะ ก็กินแต่นั่นล่ะ
บ่ โอ้ สุดยอด สุดยอด
ฟันมันนำเขา เฮ็ดมันนำเขา เบิดมื้อเบิดเว็น
เออ
บัดนี้มื้อหนึ่งหัวเข่าออกจากกัน เออ โอ้ย เจ็บว่าซั่น บัดนี้ก็กินยานั่นแล้ว
เออ
กลางคืน แรกเอาผ้ามัดไว้มันเจ็บ
เออ
บัดนี้ก็
ชุดเดียวเลยบ่ เห็นผลมื้ออื่นเช้าตื่นมาเซาเลยบ่
ยามมื้อเช้ามันก็ดีๆ อยู่ เฮ็ดต่ออีก
โอ้ย โทรหาอีแม่กูนะ เป็นจั่งใดเนาะ ถืกเลขบ่เนาะ อีแม่ ปั๊บ อยู่บ้านบ่เนาะ ทันรับสาย
ฮัลโหล
ฮัลโหล แม่บ่
ครับ
เออ เท่านี้ละซั่น
เอา
ถืกเลขบ่
ฮะ
ถืกเลขบ่
ถืกแม่นจักโตดอก
เออ ซื้อหยังคือว่าถืก
ซื้อโตเขาว่านั่นล่ะ
ดี บ่ใกล้เลยบ่
ซ่าเพิ่นละซ่าดี
เออ บัดฮอดยามเจ้าของ
เออ
เป็นจั่งใด
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
ซ่าเพิ่นซ่าดี ซ่าโตละซ่าหีออกปาก
ซื้อตัวใด
โอ้ย เขาว่า 754
ว่า
00 52 57 75 ซื้ออ้อมรัดไปเบิด
อ๋อ ทางพุ้นบ่อั้นบ่
ซื้อได้ยินแล้ว เขาของมันบ่ถืก ตัวละ 100 200 ก็ซื้อ
เบิดจักบาทบัดนี้ปีหนึ่ง
โอ้ย มันสิเบิดเป็นพัน
บ่ ได้เงินลาวชนะบ่ทางนั้น ได้เฮ็ดเอาบ่
ได้อยู่ แม่นได้อยู่
เจ้ โอ้ อีพ่อได้บ่
ได้
ได้บ่ อีนางได้บ่
ไปละบ่ หักได้เบิดทุกคน
เจ้ ห่วย
หักให้แต่ฮูดเอาของ หักบ่ได้อัน เป็นเงิน
ติ สั่งว่า ไปฮูดเอาละบ่บัดนี้
โอ้ย ของอีแม่ก็เข้ามา 2,800 บ่ มันได้ 7,000
ได้
ไปฮูดเอา เบิดจักพันนี่แหละ บอกอีนางว่าอยากได้หยังก็ฮูดเอาโลดนาง
ได้เบิ่งคลิปออกรายการไป
ของยานบ่
แม่น
เบิ่งอยู่
ติ
ที่ยะเว้าว่าได้มื้อละ บ่ได้เดือนละแสนสองแสนนั่น เบิ่งอยู่เด้
ติ แม่ป้าเห็นบ่ แม่ป้าเห็นบ่
มื้อเช้านี่เปิดให้เพิ่นเบิ่งตั้งแต่อันเขาร้องเพลงน่ะนะ เขา
โอ้ หมอลำ หมอลำมาคณะระเบียบ มันระเบียบ
คณะหมอลำเขามาดูงาน
ระเบียบวาทศิลป์ พระเอกนางเอกเลยเด้นั่น ค่าตัวเป็นแสนหมดเท่านั้น
เปิดให้เพิ่นเบิ่งอยู่เช้า
มาซื้อ เขามาซื้อแจ่วบองก็เลย ให้เขาเจ้าลำสู่ฟังจักก่อนน้อยๆ เหียนๆ แหน่ว่าซั่น เสียงดีๆ แท้ล่ะ อีพ่อไปไส เข้าบ้านแล้วบ่
นี่ล่ะ เขาก็ขับรถมานำกันนี่ล่ะ
อ๋อ อีปูเป็นจั่งใด มันแพร่ไป มันตายจักตัวบ่
โอ้ย บ่ได้ส่องเบิ่งหญ้า
โอ้ย ส่องเบิ่งมันแหน่ มันป่วยตายแล้วบ่
ตั้งอดปวดอยู่ห้องนี่เห็นอยู่
ติ ได้หยังกินแลง
โอ้ย อีนางสิต้มปลาใส่ผักติ้วหั่นนะ
ผักติ้ว ผักติ้วที่มันเป็นต้นคือยังอันนี้บ่ฮะ ส้มผักติ้ว
ผักติ้วส้มๆ อันที่คือจังอยู่ ขอบสาจะอันนั้นน่ะ มันติ้วคนละอัน อันนั้นมันติ้วม่อน อันนี้มันติ้วส้ม
โอ้ คั้นส้มไว้ถ้ากินได้เด้อ
ส้มหยัง
ส้มผักติ้วแหละ
ส้มดอกมันน่ะ
ส้มยอดมันนี่แหละ
เอาดอกมันก็คั้น
ติ
ซุปตัว
ฮ้อนบ่อยู่บ้านอยู่นี่ คือฮ้อนแฮงแท้ ตับปิ้นออกมาเบิด
<laughs> มื้อเช้าก็หนาวแม่นอยู่เช้า
ติ ว่าคือดีแท้ ว่าสิย้ายบ้านไปเชียงรายแล้ว มันฮ้อนแฮง ว่าสิขายรีสอร์ท 10 ล้านนี่ เดี๋ยวถ้าเขาเจ้ามาซื้อ
เขามาถามหรอบ่
บ่แล้ว ทันได้ว่าเทื่อ
รายได้ดีนี่ก็ขายมันหยังค่าหาเงิน
อันน้ำมันอยากแห้งแหน่จักหน่อย น้ำอยู่สาบกลงใกล้สิเบิดแล้วเนาะ
เบิ่งมันจะเฮ็ดอยู่ เฮ็ดว่ามีอ่าง แห้งโคโลอยู่
มีอยู่แล้วก็ อันที่ผักปอดออกมานี่เหี่ยวแห้งตายเบิดแหม
อันอยู่ในอันนั้น เออ ขึ้นนำเขาว่าทันเต็มอัน
ติ อยู่นี่
กระสัง
เอามาแต่เชียงรายนั่นล่ะ แห้งใบเหลือง จักเป็นหยังน้ำ ขนาดอยู่ในน้ำดีๆ ดิ
บ่ปุ๋ยหว่านให้มัน
เอาลงสอบหนึ่งขี้งัว เอาอันนี้บ่เหรอ เอาอัน
ปุ๋ย
เคมี
ปุ๋ยเคมี 16 นี่บ่
16-00 บ่
บ่เห็นแต่ใส่หยังให้เห็นแต่มันงาม
อาหารปลามันก็เลยงาม เบิ่งช่องยะมีเฮบ่
เบิ่ง
ติบอกเลขคิวๆ เลย
ฮะ
เกือบถืก 683 586
บอกอันหก มีห้า มีสาม มีสามขึ้นก่อน บ่แม่นบ่ มีห้า
356 856 มันสับกัน
มันจับใส่กันมันก็ถืกอยู่
ถ้ามันออก 53 นี่ได้อยู่อีก 3-4 แสนนี่ล่ะ
เออ
มันเอา 8 ลงท้ายมัน โอ้ย 853 ว่าก็ไคแน่
ไปซื้ออัน ซื้อ 28 ออก 38 แม่เอ้ย ว่าซั่น
ตาหน่ายเนาะ
คืนฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกเกิดเลี้ยง เออ คือ
นั่น เลขหยังบัดนี้
จัก สิบอก เก็บเห็ด 75 76
76 75 7 7
เก็บเห็ด
7557
อันเก็บเห็ด 76
เจ็ดเห็ด เก็บเห็ด 76
76
เอาท่าเว้ย
มือก็เป็นห้าตัว
มือเป็นห้า เห็ด
567
567
เก็บเห็ด ฝันว่าไปเก็บเห็ด ไปกวาดวัดอันหลวงตาคม วัดเป็นหนองบุงไก่ วัดอันญาติสัมปันโน ไปกวาดทำความสะอาด เพิ่นเรียกมาว่า โอ้ ไปถนนเพิ่นได้ถนนบุญนั่นซั่นนี่เนาะ จริง ถ้ากวาดหลายเลยสิสวยมาบาดน่ะ กวาดไปวัดโดนหลาย ของพี่อุดร ถ้ากวาดทำความสะอาด เพิ่นก็แก่เห็ดไปนำ เพิ่นขับรถเพิ่นก็แก่เห็ดไปนำ ว่าเอา พระก็เก็บเห็ดเพิ่นว่า
พระเก็บเห็ด 5678 เด้อบัดนี้ หลายไปหนาแล้ว
ไอ้แม่ฝันนี่ ฝันว่าไปปิดใบตองถุงมาเฮ็ดกะโหลกใส่นั่นแหล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ แต่เห็ดละโงกเหลือง เออ เป็นกุ้ง เป็นกุ้ง
777
776 แม่ฝากอันปลาไปให้แล้วเด้อ
เอา ฝากปลามาอีกแล้ว บ่แม่นเค็มปานหยังล่ะบ่บัดนี้
ห่วย เค็มก็ซ่าง มันบ่เน่า ไปล้างเอา
เอาปลากับอีหยัง
ตัวเดียวก็บ่ กินตัวเดียวก็บ่เบิดจักเทื่อ ตัวใหญ่
เลขก็บ่ถืก ว่าสิไปเที่ยวอันญี่ปุ่นกับเกาหลีก็คาโควิด
โอ้ย ไปหาน้ำไก่
จักล่ะมันฮ้อน เขาเจ้าว่ามีหิมะลงหั่น ก็เลยว่าสิไปนอนอยู่กลางหิมะซั่นเด้ เดี๋ยวนี้อยู่นี่มันฮ้อนแฮง มื้อวานซื้ออันน้ำแข็งมา 10 กระสอบ เทลงกระชัง ก็เลยไปนอนนำอีปู แช่ในหั่น ฮ้อนแฮง
พ่อใหญ่เลี้ยงยังอาบน้ำอุ่นคู่มื้อ
โอ้
แม่ก็โพเอาโลดนั่นล่ะว่า
เออ
ที่หนาวๆ อยู่ห้องคร้านไปเปิด
<laughs>
เพิ่นนั่นอาบจอกจอกหั่นน่ะน้ำอุ่น
หรือว่าตั้งไว้สองเคียงนะ ซื้อไว้สองเคียงฝั่งนั้น
บ่แล้ว คันอยากอาบก็อาบคนละเที่ยอยู่ แม่ก็บ่ไปอาบจักเที่ย
เออ เออ
เพิ่นไปเปิดอาบกับจอก
โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งอันน้ำก่อน
แขกหลายบ่ล่ะ
ก็สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่นี่ล่ะ หกคู่ยามมื้อคืนนำแหน่ ก็พอได้อยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ <laughs> ค่าพนักงาน ค่าเจ้าของบ่มีเทื่อ ท้องจ่อยแลดแปดเด้เดี๋ยวนี้ ใส่จิ้ว เออ เว้าเอา
คือว่าได้เทื่อละเดือนละแสนสองแสน
โอ้ย <laughs> ได้อยู่ ได้ก็จ่ายค่างวดนั่นแหละ
เออ
ในเดือนนี้เขาท่านโอนมาให้
ก็ได้อยู่ดอก
อาศัยขายยาขายแจ่วนี่แหล้ว เขาเจ้ามาซื้อปู
เขามาเบิ่งงานบ่ขาดเลยบ่
เบิ่งซุมื้อ มาซุมื้อ ก็ขายแจ่วไปนำซุมื้อ ขายปูไปนำซุมื้อ ยายหนึ่งก็สั่งมาแต่อุดร หนองหาน วังหนึ่งหั่น สั่งกระชังพร้อม สั่งปูพร้อม สั่งครบชุดเลย เอามาเลยสองชุด ยกมาเลย คำนวณให้เรียบร้อย 14,000 ว่าซั่น เราก็บ่ฮีแหละ ตอนแรกสั่งชุดนี่ เอ้า 6,900 หนึ่งบอกว่าเอามาสองชุดเลย คันซั่นว่าซั่นว่า สั่งอีปู
เอาสั่งไว้ให้เขาสำคัญ
พร้อมกระชัง พร้อมอุปกรณ์เสียบปลั๊กเรียบร้อย ก็สิ
เอาไว้ขายให้เขาบ่
เอาไว้ขายเขาเจ้า แล้วก็ไปติดตั้งให้ ไปลงปูให้พุ้นละ หนองหาน อุดร อุดรนี่เนาะ
เป็นไกลเนาะ
ไกล ก็มีหลายฟาร์ม วันเสาร์สามสี่ฟาร์ม ไปลงให้ สิไปเทื่อเดียวมันแล้วเลยนะ นั่นล่ะ หลังเปเบิด ปวดดากปวดก้น คันบ่มียาสมุนไพรตามหมอเขียนนี่ ขาลอย ผู้ใดปวดขานี่ต้องซื้อยาสมุนไพรตามหมอเขียนไปกิน 0935236294
ต้นโทนนี่แม่ไปกินเทื่อนึง
บ่
มันซอยเขาก็บ่ปวดได้แหละ แต่ว่า
จี
มื้อนึง
ดีบ่ ดีบ่ ยาหมอเคนดีบ่
ดีตั๊วเนาะ กันแม่ก็บ่ได้ไปหาหมอย้อนจักเทื่อได้ล่ะ ก็กินแต่นั่นล่ะ
บ่ โอ้ สุดยอด สุดยอด
ฟันมันนำเขา เฮ็ดมันนำเขาเบิดมื้อเบิดเว็น
เออ
บัดนี้มื้อหนึ่งหัวเข่าออกจากกัน เออ โอ้ย เจ็บว่าซั่น บัดนี้ก็กินยานั่นแล้ว
เออ
กลางคืน แรกเอาผ้ามัดไว้มันเจ็บ
เออ ชุดเดียวเลยบ่ เห็นผลมื้ออื่นเช้าตื่นมาเซาเลยบ่
ยามมื้อเช้ามันก็ดีๆ อยู่ เฮ็ดต่ออีกคู่มื้อคือเก่า
โอ้ ของแท้ ของแท้
จะมาเฮ็ดเถาะ คันเจ็บบ่ได้ละกินยาแล้วมันก็เซาอะ มันให้ 2,000 เอาโลด <laughs> เอ้า คือให้แม่หลายแท้ บ่เอาดอก เอาโลด มันว่า
เออ
เป็นรถดำละหมื่นอยู่
จี
ไม่ให้
อันมัน ลำมันน่ะ ขายลำมันน่ะ
หัวมัน
โอ้ หัว กิโลจักบาท
2 บาท 60
โอ้ แพงอยู่ตัวนี้
เออ 65
ปีนี้มันได้แพง
ผู้เฒ่ายังชวนแม่ปลูกอยู่ เดี๋ยวเขา
เอาแม่ เดี๋ยวเบิ่งน้ำเบิ่งในก่อน เอาเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวโทรเล่นนำใหม่ ครับ ครับ
ฝันดี
966 สาธุ เท่านี้ล่ะ ยาสมุนไพรหมอเคนดีอีหลี ขนาดหัวเข่าออกจากขา กลับคืนมาในคืนเดียว เฮ็ดงานต่อ สวัสดีครับ